skill อย่างกากเลย ปลาปลาลูกอะไรนะลูกปลามีดไป จะไปช็อตถ้าวิ่งเข้าไปใกล้ช็อตตัวเองอีกโอ้โห อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมชอบมีดมีดตัวเนี้ยแรงสุดแหละโดนดอกเดียวตาย ถ้าปลาโดนนะ
ไม่ไอตัวที่มาพูดถึงตัวมาใหม่อ่ะ
เออนั่นแหละ
ต้องรอสามวิมันถึงจะระเบิด
ไม่หมายถึงว่า
ช็อตไฟฟ้า
มีดของตัวเนี้ยของตัวที่ผมเล่นเนี่ย ถ้าโดนถ้าปลาโดนอ่ะดอกเดียวตาย
อ่าอ่าเข้าใจ
ปัญหาคือไม่โดน
ถ้าโดนมันนะ ถ้าโดน
โอ้ยมีจอห์นวิกเกม ฝั่งเราชนะแน่นอนมีจอห์นวิก
อุ้ยแต่
ไอจอห์นวิก
เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมานะมันมีครั้งหนึ่งที่เล่นไก่ตอบอะ
In the aftermath of the satellite crash,
โยนโยน แฟดใส่เขาอะแฟดฆ่าคนตายด้วย
wives of Havoc soldiers began sending letters to G G I
แฟดอะไรวะ
ยังงงเลย
troops.
แฟดแต่ที่เป็นลูกกลมๆอะ
Initial suspicions that this was an attempt by Havoc to undermine G G I were investigated, but a chilling reality emerged.
อ๋อสงสัย damage สุดท้าย พอดีแล้วมั้งท่า แฟดมี damage นิดหนึ่งเนี่ยนะ
ไม่มี
Soldiers from different nations had found themselves in
ไม่ไอระเบิดระเบิดที่ ว่ามันเป็นแบบ
ไม่ใช่ระเบิดไอ้แฟดที่มันโยนลูกกลมๆไป
unfamiliar territory, fighting against others from around the world.
เป็นแฟดข้างบนอะ
เอ้ยแล้วมันมันมันฆ่า
Each bullet they fired
ได้ยังไง
นั่นน่ะดิ
eventually found its way back to them in return.
ทุกวันนี้ก็ยังงง อยู่แม่งฆ่าคนตายได้ไง
ฆ่าไม่ได้ไม่มี
War has ensnared us all in its
damage ไอไอไอตัวลูกลอยนั่นแหละ
ก็ใช่
relentless grip,
ลอย
แต่ว่ามัน
and no one is immune to its devastating consequences.
มันขึ้นว่า ใช้แฟดฆ่าคนตายอะ
วัด
นั่นแหละเออแล้ว
นับจากอะไรวะ
ลืมอัดคลิปไว้ด้วย <laughs> อย่างงี้
กินเลยลงเลย
ถ้าอัดจะไปลงคอนเทนต์ได้เลย แฟดฆ่าคนตายอย่างงง
เอ๊ะ แต่แบบงงเอ๊ะ อ่า เล่นตัวเนี้ย
Protect your sectors and hold your
ไอ้ ธนู ระบุ
วาง
ground.
เป้าดี
ระเบิดก่อน
They're going to come hard and fast.
แฮกแมปแฮก แมป
เอาขึ้นขึ้น
เฮ้ยยิงไม่โดนรถ
ผิดเนาะ
ไปหนึ่ง
ตั้งค่าไว้ผิดว่ะ
สอง
เซ็งเลย
ไปสอง
ตอบบนหัวบนหัว จะตายละ อืมวิ่ง
โดดมาทำไม โดดมาทำไมเอาธนูช็อตไป จะตาย
จีเอ็มมาแล้วจะได้ไปส่ง จี เอ็ม เพิ่งเริ่มเกม <laughs> บาปกรรม
อะไรนะ
เออ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ส่งหญิงขึ้นรถทัวร์
โตแล้วขึ้นไปเองไม่เป็นหรอก โดดไม่ขึ้นว่ะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
เอ้า โอ้โหแหลกอีกแล้ว
อืมเป็นเหมือนกันนี่ก็รู้สึกว่ามันแหลก
เป็นเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
ๆเป็นเป็นเป็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โดนดักจุดเกิดฮัลโหล
เออ
โดนดักจุดเกิด
ว่าโดนจากตรงไหน
ตัวอยู่บนหลังคาขอกลับบ้าน
เอ้า
นอนอยู่อีกตัวหนึ่งข้างรถ
จุดเกิดหมดแล้วอะ
สองตัว ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องไปเกิดโดนดักสองตัวอยู่
Objective Alpha lost.
บนหลังคาบ้าน อะไร ไม่ต้องมานั่งลงไปนั่งดูของตัวเองไป ไป
Do not be afraid.
ดู ของตัวเองไป
You won't see the bullet that ends you.
อุ้ย
อ้าว
คันเออคัน
แป๊บเดียวแตกแล้ว
คันอย่ามา
เดี๋ยวขอตั้งค่าคีย์บอร์ดก่อนดีกว่าตั้งค่าคีย์บอร์ดผิด
You are to stay within the battlefield. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one. The key objective must remain in our hands.
Smoke barrage ready.
โอ้ข้างใน A ข้างใน A เฮ้ยข้างในมีหนึ่ง อ้าวสรุปไอ้ท็อปออกไปเลยเหรอ
ไม่รู้
ออกไปแล้วอ่ะมันมีคนอื่นมาแทนแล้วอ่ะ
เออใช่ออกไปแล้ว อุ้ยรถถัง โอ้ยยิง รถถังยิง
The enemy has taken objective Bravo two.
อุ้ยอืมข้างหลัง
ตายละ
เอามันตายแล้วนี่หว่า จุดเกิดยังปลอดภัยไม่มีคนดัก
โอ้โอ้เออ
Be careful!
โอ้โหเพื่อน
โอ้รู้เฉยเลย
Bravo two was captured by enemy forces. The enemy is attacking objective Bravo one. Allied forces are clearing objective Bravo two.
คุณลูกชายไม่ต้องยุ่งไปกับไปเล่นของตัวเองไป ไปไป แล้วลดแต้มลดแต้มมันหน่อย จะเสีย บี หนึ่งแต่ฟรีเอาเสีย
Allied forces are attacking objective Bravo
บี สองมาแล้วนี่ หว่า
โอ้ยอื้อหือ
two.
แล้ว บี สองมาเสียได้ไงวะ มีรถพาไปส่งเหรอ
อยู่ดีๆโดนระเบิดเฉย อืม
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
เออ
Allied forces are engaging at objective Bravo two.
ดีนะเพื่อนเห็นก่อนไม่งั้นละตาย โอ้โหไม่ตาย อะไรวะ ไม่มีคนเล่นหมอเลยเว้ย เฮ้ยจะเสียบีหนึ่งแล้ว อะไรวะแต้มยังไม่ได้นั่นเลย
Objective Bravo one.
ตู้แต้มยังเต็มอยู่เลย
เออ
ไปยัง
Combatants in objective Bravo two have been eliminated.
เกิดได้
All units, defend the key objective.
แม่งพิ้วเหลือเกินโดดยิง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 หนา ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อบีหนึ่งไว้อย่าเสียชุดเรา
Allied forces have taken objective Bravo two. We have cleared objective
รถโดยสารมันเยอะอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังมา
Press on.
รถโดยสารมันเยอะ
อืม
หุ้ย
Successfully defended the key objective.
หุ้ยแหลกหุ้ยหุ้ยปิง หุ้ยปิงโอ้โห
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
แหลกเฮ้ย อะไรวะ
แสดงว่าไม่ได้เป็นคนเดียว
หน้าตายตายเฉย อืม ตายเพราะแหลกนี่แหละอืมอืมเอาเข้าไป น็อกดาวน์อีก
ไม่หมอชุบได้อะแล้วทำไมหมอไม่วาง กระสุนให้น้อย
The enemy has taken objective Bravo
ปามาได้ชุบ คุณไม่ปามา
อืม มันขึ้นบนบ้านได้ละตัวหนึ่ง <coughs> ลงไปแล้ว
โอ้โห โดนนี่สามรอบแล้วนะเองเนี่ยรู้ดีเหลือเกินนะ รู้ไปหมดก็อยู่ตรงไหน
The fog of war thickens! Strategic beacon ready. The enemy has taken objective Bravo one. They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines.
ไอ้
โอ๊ยโดนตรงไหน
เอ๊ะได้ได้อยู่ได้อยู่ร้อยร้อยห้าสิบแต้ม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ยื้อไม่ได้ยื้อไม่ได้
อืม เฮ้ย บีสองเราก็ยึดคืนได้แล้ว
ปีหนึ่งก็ได้ โอ้อะไรมาจากไหนวะ
Be advised, our forces have controlled
ยิงโดนมาจากไหนของมัน เออเอาตายซะเออ เดี๋ยวปีหนึ่งอีกทีนี้ จุดเกิดยังอยู่จุดเกิดโยนเรื่อยๆอยู่
Enemy troops are attacking objective Bravo two.
อืม
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
รอปาดหน้าประตูนี่แหละใครเข้ามาโดน ทำสแกนเลย
The enemy has taken objective Bravo two.
บีสองโดนอีก แล้ว
หนึ่งเข้มมาอยู่เข้มมาอยู่
โอ้ย รถถังยิงเลย
Attention, objective Bravo two is now under enemy control.
รถถังยังไม่ไปไหนจริงเหรอ
เอาสายฟ้าไหนมันอยู่ตรงไหนแต่ธนูสายฟ้ายิงให้
นู่นอยู่ทางนู้นเลยอยู่อีกอะไรนะทางทางทางวิ่งมาจากทางจุด A อ่ะ
โอ้โหระเบิดน็อกดาวน์ ต่อด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาละ โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย
Be advised,
โอ้ รถถังยังวะ
enemy troops are attacking objective Bravo one.
มากันหน่อยได้ไหมมองไม่เห็น
โอ้
โอ้โหเลยเฮ้ย โดนอะไรวะอ๋อโดน สวิตไซ โอ้ยเหนื่อยใจจริง
Allied forces are claiming objective Bravo two.
อย่าให้มันได้ บีหนึ่งอย่างเดียวนี่เรา ชนะเลย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one. The enemy is faltering. It's our chance to keep attacking. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
คือตายโดนลูกซองโอ้โหว่าแล้วทำไมนัดเดียวตายเลย
We've passed the halfway point of the operation. It's not over yet.
จุดเกิดโดนทำลาย แป๊บหนึ่ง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  กำลังอยู่ช่วงพีค พีค
Roger that. Artillery barrage incoming.
อืม
แป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่ตาย
ยี่สิบตัวยี่สิบตัว
Objective Bravo one. Keep alert. Be advised, our forces have secured objective Bravo two.
มาแล้ว มันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้บี มันยังไงมันก็ไม่ทันรับบี สอง
Moving on. Guided missiles launched.
ต่อให้มันได้บีหนึ่งก็ไม่ได้แต้มเพิ่มต้องได้บีสองด้วย
Objective Bravo one has been captured by the enemy.
พี่หลัง
Adjust tactics. Allied forces are attacking objective Bravo one.
เอา เดี๋ยว
Send reinforcements to the objective.
ล้มล้มล้มโดน missile ฝ่ายตัวเองล้ม
แต่ไม่พอใช้ missile อยากใช้ missile
The enemy has taken objective Bravo two.
เอ้าเจอ
Keep alert.
ไอ้นี่อีก
ให้โอกาสนะไงเกมมันให้โอกาสมา ไง
Roger that. Artillery barrage incoming.
สมเพศสมเพศเขาเรียกว่าสมเพศ <laughs> ที่บอกสมเพศ ให้เวลาไม่จำกัด ให้โอกาสที่สอง โอ้โหรถถังครับพี่น้อง
Attention! Objective Bravo two is now under enemy control. Find the opportunity to take it back.
ไม่ทันหรอก ทีหนึ่งมันเป็นของพี่แหละไอ้หนุ่ม
Allied forces are taking objective Bravo two.
หนึ่งนาที สุดท้าย
Reinforce fire support.
แข่งไว้แข่งไว้โยนจุดเกิดไปปล่อยนะ โยนไปจุดเกิดอ่ะ ยิงเข้าไปโยนเข้าไป
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Artillery barrage ready.
เฮ้ยอืมนี่แฉลบมาโดนได้อีกนะ สิบเจ็ด วิสุดท้าย
Victory will be ours!
โอ้ยกระสุนหมด
Roger that. Artillery barrage incoming. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
อือหือโดนยิงหลังเฉย อ่าเพื่อนเราเอา บีสองคืนจบแล้ว ไม่ทันละ
Combatants in objective Bravo two have been neutralized. Keep moving.
แต่จุดเกิดเรายังมีอยู่สองอันอยู่ผมโยนไปอันหนึ่ง
The enemy has taken objective Bravo one. Keep alert. Guided missiles launched.
Artillery barrage ready.
Our forces have taken full control of objective Bravo two. Let's go for the next objective.
รถถังมีพังอ่ะ
We've held the line and the sector is secured.
ไอ้ลงอ่ะลูกสุดท้ายนี่ได้ได้แต้มรถถังด้วย
Operation complete. Well done.
สิบหกนาทีจบ
Easy แต้มแบบ easy เลย
เอ้า อยู่ดีๆเสียงหาย
อะไรอะ
อะไร เอ้า อยู่ดีๆเสียงเพลงมันหายไป งง